ขอกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้หลายท่านนะครับนะฮะที่จะไม่เอ่ยไม่ได้เลยนะครับ ต้องต้องขอบคุณกันกันตลอดนะครับนะฮะ ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับ ที่ได้ให้การไว้วางใจนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ ครับที่ได้อุดหนุนซื้อขายกันมาตลอดนะครับพี่ๆนะครับนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับมีทีเด็ดนะครับ เป็นสมเด็จ นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับนะฮะ เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ก่อนเลยนะครับนะฮะฝากเบอร์ไว้กันก่อนเลยนะครับนะครับ สองเบอร์นี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับสองเบอร์นี้เลยนะฮะ นะครับโทรมาได้เลยนะครับทั้งสองเบอร์นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ไวดีนะครับเนาะ ไวดีนะฮะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเอาไว้สแกนที่หลังก็ได้นะครับ นะฮะนี่ครับเบอร์ติดต่อได้ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับนะฮะหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับ ฝากพี่ๆกด ไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะ นี่นะครับ มาชมกันเลยนะครับนี่นะฮะทีเด็ดนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นะฮะนี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นะฮะ สวยงามเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ <coughs> โทษทีนะครับนี่ครับดูหลังนะครับโอ้โห สวยงามเลยนะครับพระองค์นี้นะสวยจริงนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับบางผมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นะฮะนี่ครับเดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับพี่ๆครับ นะฮะห้ามพลาดเลยนะครับองค์นี้นะให้ไวเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนื้อหาตามนี้เลยนะครับนี่โอ้โหดูความเก่าสิครับ ดูคราบกูดิครับนะฮะ คราบกูชัดเจนนะครับนี่นะฮะชัดเจนเลยนะครับ นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะนี่ครับดูครับดูคราบกูครับ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับนะฮะไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ นี่นะฮะพยายามจะซูมให้เห็นชัดๆนะครับนี่ ดูคราบกูครับ นี่นะฮะดูคราบกูนะครับ นี่นะฮะ ดูคราบกูนะครับ นี่ฮะ วันนี้เจ้าของใจอ่อนนะครับแบ่งแบ่งมาให้ฮะต่อ ไปเดินต่อไว้หลายงานแล้วครับเดินต่อไว้หลายครั้งแล้วนะฮะ นี่นะครับเจ้าของเพิ่งใจอ่อนนะครับนะฮะ นะครับนี่นะครับ ดูหลังกันบ้างนะครับส่องหลังกันบ้างนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับคราบกูแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ ครับกรุแบบนี้นะครับนี่นะฮะ องค์จริงนี่โอ้โหส่องมันมากเลยนะครับพี่ๆครับ นะฮะให้ไวนะครับองค์นี้ให้ไวนะฮะ นะครับให้ไวนะครับ เนื้อหาแบบนี้อยู่ได้ไม่นานนะครับนี่นะครับนี่นะครับ เนื้อหาแบบนี้อยู่ได้ไม่นานนะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับสอบถามราคามากันได้นะครับนะฮะสอบถามราคามากันได้นะครับนี่ ข้างประมาณนี้เลยนะครับข้างเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะนี่เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับนี่ข้างในขาวๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับเนื้อหาวันนี้มีองค์เดียวนะครับนะฮะ วันนี้มีองค์เดียวนะครับ มีองค์เดียวนะครับนะฮะ เผื่อพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับนี่นะฮะให้รีบหน่อยนะครับ ให้ไวเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะได้เจอนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ นะฮะเนื้อหาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะหลังสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนะฮะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนี่ สวยงามทีเดียวเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ นะฮะสวยงามทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาตินี่นะฮะ นี่ครับพระจะบิดเบี้ยวนิดๆนะครับนะฮะ พระจะบิดบิดนิดๆนะครับข้างนี้จะบิดนิดนึงนะครับนี่ นะฮะ นะครับไปต่อไว้หลายงานแล้วครับต่อไว้หลายเที่ยวแล้วฮะหลายหลายรอบจัดแล้วครับพระพระองค์นี้เจ้าของไม่ใจอ่อนสักที นะฮะ นะครับเจ้าของไม่ ไม่ใจอ่อนสักทีวันนี้นะครับวันนี้ใจอ่อนละนะฮะได้เสียตังค์กันแล้ววันนี้ <laughs> ได้เสียตังค์กันแล้วนะครับนะฮะ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับนะฮะให้ไวเลยนะครับพระองค์นี้นะครับให้ไวเลยนะ นะฮะ มาสอบโทรมาสอบถามราคากันได้นะครับพี่ๆนะครับไม่อยากเปิดหน้าไลฟ์นะครับเนาะ นะฮะเผื่อเผื่อพี่ เอฟ ซี เอาไปออกต่อนะครับ ไม่บอกราคากันดีกว่าเนาะเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี เอาไปออกต่ออีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับสนใจนะครับสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับ โทรมาได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ก็ได้นะครับนะฮะ add ไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้อีกทีอีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะให้เบอร์ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับสองเบอร์นี้เลยนะครับพี่ๆนะครับนะฮะ สองเบอร์นี้เลยนะครับ นะครับ นี่ครับ จะให้ไวนะครับ สแกนได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ code เลยนะครับ นะฮะสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับนะฮะ นะครับสแกนได้เลยนะครับหรือโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับนะฮะว่าเปิดเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะครับ นะฮะ โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ นะครับพระองค์นี้ให้ไว้หน่อยนะครับพี่ๆอยู่ได้ไม่นานแน่นอนผมรับประกันได้เลยว่าพระองค์นี้ นะครับอยู่ได้ไม่นานนะฮะ นะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับพี่ๆนะครับนะครับ อี พี นี้ขอขอฝากไว้แค่นี้ด้วยนะครับนะฮะ นะครับ นะฮะ